อ่ะตอนนี้ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์ดีกว่านะครับ
อ่ะ ครับ
พร้อมแล้วตอนนี้มาทางโทรศัพท์นะครับ ไปพูดคุยเลยนะฮะพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
อ่ะ
โอเคครับสวัสดีครับผมก็ทาง เอส แอล มองจุดต้านของดัชนีเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ข้างบนนะฮะในขณะที่จุดรับของดัชนีเนี่ย ก็ให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับแล้วก็เอาหุ้น เอ็น แคป เปิดกราฟหุ้น เอ็น แคป แล้วเนี่ยเพิ่งมีแรงขายนะช่วงบ่ายเนี่ย
อื
นะฮะแล้วก็
อืมอืม
ม
จุดต้าน ที่ระดับสี่บาทแข็งแรง แล้วขาย เอ็น แคป เนี่ยแน่นมากเพราะนั้นไปหาจุดรับนะฮะ
ครับ
เอ็น แคป ที่สามบาทห้าสิบตังค์อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นของ C-Panel นะ C-Panel นั้นในแง่ของงาน research ออก ออกมาว่าเป็นลักษณะของการแกว่งในทิศทางที่เพิ่มขึ้นก็หาจุดรับที่ระดับสิบบาทครับจุดต้านอยู่ที่ระดับสิบเอ็ดบาท
ครับ
นะจุดต้านอยู่ระดับสิบเอ็ดบาท สายสัญญาณในตัว อาร์ เอส ไอ เริ่มเป็นสัญญาณกลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ผมดูตลาดแล้วยิ่งเป็นลักษณะของการอ่อนอยู่นะฮะแล้วก็ เดลต้าก็สนุกสนานของเขาไปแต่หุ้นที่ ดูเฝือนๆตลาดอยู่แล้วก็พยายามที่จะมีปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็น ซี พี โอ นะซี
อืม
พี โอ เนี่ยหกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์แต่ขึ้นไม่มากนะ วันก่อนนั้นก็อยู่ที่อยู่ตรงเนี้ยนะผมพยายามที่จะ อยากจะให้เขาทะลุผ่านระดับหกสิบห้าซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยยังผ่านไม่ได้ แต่กรอบเล่นระหว่างหกสิบสามบาทกับหกสิบห้าบาทแข็งแรงมาก
ครับ
นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหุ้นของตัวที่มีลักษณะการฟื้นขึ้นมาคือโฮมโปรนะ
อืม
ในแง่ตัวโฮมโปรเนี่ยผมคิดว่าตัวราคาหุ้นที่ลงไปถึง สิบสามบาทห้าสิบ เนี่ย มันมีสายสัญญาณในแง่ของตัว slow sto ในแง่ของตัวไอซ์ไซดีดกลับ นะดีดกลับมาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ เนี่ยผมคิดว่าตรงบริเวณนี้ยังไงไงผมก็ยังเชียร์ซื้ออยู่ที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ แม้ว่าจะไม่ชอบเขานะ แต่ที่ระดับราคา สิบสี่บาทห้าสิบ น่าจะเป็นราคาที่จะเป็นแนวต้านในระดับหนึ่ง สิบสี่บาทห้าสิบห้าบาทเนี่ยจากระดับราคานี้น่าซื้อมากที่คนที่จะเล่นลักษณะของการเก็งกำไรนะอีกตัวหนึ่งนั่นเป็นหุ้นตัวที่อ่อนตัวลงมา อี เอ นะอ่อนตัวลงมาถึงระดับจุดรับที่ระดับเจ็ดสิบบาทละนะเพราะนั้นตัวตัว อี เอ ที่ระดับเจ็ดสิบบาทเนี่ยตอนนี้อยู่เจ็ดบาทบาทยี่สิบห้าตังค์เนี่ยที่ระดับเจ็ดสิบเอ็ดบาทผมว่าน่าสนใจสำหรับการเล่น rebound ของเขาที่ไปที่ระดับเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้าบาทครับ นะผมคิดว่าก็ก็เป็นหุ้นต้องต้อง select หุ้นละ หุ้นที่ขณะนี้ติดลบเนี่ยกระจายการติดลบไปหมดนะ
อืม
คือเนื่องจากแบงก์พอลง นะก็เลยทำให้ตัวอื่นเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัวในขณะเดียวกันเนี่ยที่เรากำลังออกอากาศอยู่เนี่ยนะครับตลาดในต่างประเทศทั้งหมดนะตลาดในยุโรปในอเมริกาเป็นในทิศทางที่ไม่แจ่มใส
ครับ
นะในอเมริกาขณะนี้ติดลบเก้าสิบจุดในแดกเองติดลบยี่สิบเอ็ดฝรั่งเศสติดลบสิบเจ็ดอิตาลีติดลบไปสองร้ อยเจ็ดสิบ นะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวก็เลยทำให้ตลาดแผ่วนะแต่ยังไงก็ตามก็ก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยว่าตลาดนั้นยังยืนอยู่ที่หนึ่งห้าห้าศูนย์ได้ นะครับยังไม่ต่ำกว่านั้นก็หาจุดรับเอานะครับใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับอย่าอย่าโถมเงินเข้าสู่ในระบบตลาดมากนักนะให้ระมัดระวังครับผมครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับครับพี่สุเชษฐ์
อืม
โอเคครับ
ครับผมเมื่อสักครู่เรื่องเรื่อง
อืม
เอ็น แคป นี่เอ่อที่ดูถูกทิ้งมานี่พอจะทราบสาเหตุไหมครับหรือว่าเป็นการขายเก็งกำไรฮะ
เอ่อผมคิดว่าเป็นเอ่อเนื่องจากตัวหุ้นเนี่ยถูกกระชากตั้งแต่เช้านะ
ครับ
แล้วพอบ่ายนี่ทุบลงมาเนี่ย <laughs> พี่ๆเขาพี่ๆเขาคงคงลักษณะเก็งกำไรแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ครับ
ระมัดระวัง เอ่อไม่ไม่อยากจะพูดถึงตระกูลนะนะแต่ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน
ครับผมอืม
นะเพราะมันดูมันยังดูความแข็งแรงยังไม่แข็งแรงฮะพอขึ้นมาแล้วเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับมีคนพร้อมที่จะคืออาจจะอาจจะเป็นความไม่แน่ใจ นะสำหรับในในในตัวหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมในกลุ่มของพวกเขาก็เลยมีลักษณะของการแผ่วลงมานะระมัดระวังนะหลีกเลี่ยงได้ไม่รู้อะแต่ผมว่ามันมีความเสี่ยงในระดับนึงคือคือมันยังไม่เคลียร์
ครับ
พอไม่เคลียร์พอเข้าไปเสร็จแล้ว คือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยในสมัยก่อนถ้าเข้าไปแล้วแล้ววอลุ่มมันต่อเนื่องแล้วมันขึ้นเนี่ยนะเออยังยังสบายใจได้ระดับนึงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พอขึ้นไปแล้วพอไม่เคลียร์เสร็จแล้วทุบลงอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนต่อไปนี้คนไม่กล้าสู้ในกลุ่มของเขาละ
ครับ อ่
อืมครับ
คือกลัว
า
อันนี้อันนี้คือคือภาพร้ายของกลุ่มที่มีลักษณะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในตัวหุ้นในกลุ่มของพาณิชย์ในกลุ่มของการเงินในกลุ่มของสื่อสารนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังหน่อยละกันนะครับ
ครับ อืมครับ
อืมอืม
ฝากไว้ฝากไว้ให้ระมัดระวังครับผมโอเคครับ
ครับผม พี่สุเชษฐ์ครับถามนิดนึงฮะเอ่อ
ครับขอบคุณมากครับครับ อาจารย์
บรรยากาศวันจันทร์วอลลุ่มน้อยแบบนี้ดูแล้วดูเขายังกังวลอะไรอีกหรือเปล่าฮะ
เออจริงๆแล้วมันไม่น่ากังวลอะไรแล้วนะแต่ประเด็นประเด็นของตัว ตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคือมันมีข่าวที่สำคัญค่อนข้างดีฝากฝากเรียนให้เพื่อนนักลงทุนทราบผมนั่งอ่านข่าวแล้วยิ่งยิ้มนั่งอ่านข่าวไปยิ้มไปเขาบอกว่า เฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายละ ในรอบเนี่ย
อืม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 
อันนั้นละอันนั้นก็เป็นข่าวดีค่อนข้างมากนะแต่ เฮ้ยแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ดาวโจนส์ทำไมถึงยังลงอยู่อันเนี้ยอันนี้ยังเป็นประเด็นนะเพราะฉะนั้นในสิ่งสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่ที่กดดันอันนึงเนี่ยก็จะเห็นได้อันนึง
อ่า อ่า
ของตัวทองกับน้ำมัน
ครับ
แต่เห็นว่าน้ำมันเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวแล้วก็งาน research ของหลายๆจุด ที่เข้าไปเนื้อข่าวเนี่ย ที่ราคาน้ำมันอ่อนตัวเป็นเพราะว่ากลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะยังเชื่อว่าภาวะเศรษฐกิจยังยังมีลักษณะการถดถอยแต่อย่างไรก็ตามมี product อีก product หนึ่งที่ที่บอกเราก็คือทองเนี่ย หลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลงมาแล้ว แล้วก็มายืนพยายามรักษาการที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถ้าทองหลุดลงต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ลงไปเมื่อไหร่ จะเป็น downtrend line ในกลุ่มของทองครับ ก็ยังยังตามอยู่ว่ามันจะ
อืม
sideway ยังไงครับผมนะครับลองดูครับลองตามอยู่ก่อน
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ